ปั้นสดลูกชิ้นหมูนายดำครับ ปั้นสดลูกชิ้นหมูนายดำ ปั้นอยู่นี่ ต้มอยู่นี่ ปิ้งอยู่นี่ครับผม ร้อนๆ ครับ ร้อนๆ ร้อนๆ ครับผม เป็นขีด ขีดละ 20 บาทครับ เป็นกล่อง กล่องละ 5 ขีด 100 บาท จัดโปร ซื้อสองกล่องแถมสองไม้ครับผม อันนี้ซื้อ 10 ไม้แถมหนึ่งไม้ครับผม เอาหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องแถมไหมครับ หนึ่งกล่องแถมหนึ่งไม้ โอ้โห หนึ่งกล่องแถมหนึ่งไม้ครับ ปกติไม้ละ 10 บาทนะครับผม เออ เอาเลย <laughs> เป็นแบบนี้ก็ได้ แบบต้มก็ได้พี่น้อง แบบต้มนี่นะ หรือว่าจะเป็นแบบปิ้งก็ได้ครับผม อุ้ย ร้อนๆ ครับ ร้อนๆ 10 บาทครับ มาปิ้งข้างในครับ มาเบิ่งปิ้งข้างในบัดนี้ อุ้ย ปิ้งฮ้อนๆ ปิ้งฮ้อนๆ จนเหงื่อแตกมาแล้วพี่น้อง ปิ้งร้อนๆ ครับ ปิ้งร้อนๆ ปั้นสดลูกชิ้นหมูนายดำ อุ้ย เป็นตาแซ่บจังพี่น้อง ปิ้งฮ้อนๆ นะ น่าอร่อยมาก จัดโปรนะครับ ซื้อ 10 ไม้แถมหนึ่งไม้ ซื้อ 10 ไม้แถมหนึ่งไม้ ไม่ว่าจะเป็นประเภทลวก ประเภทต้ม ต้มกะ 10 ไม้แถมหนึ่งไม้ ประเภทย่างกะ 10 ไม้แถมไม้หนึ่งครับผม ตอนนี้เป็นประเภทกล่องนี้ ประเภทกล่องครับ ประเภทกล่อง กล่องละ 100 5 ขีดครับ ขีดละ 20 บาท หนึ่งกล่องแถมหนึ่งไม้เหมือนกัน น้ำจิ้มรสเด็ดครับผม น้ำจิ้มสูตรมะขาม แซ่บแซ่บ กินจนสิเหลียซบเหลียปาก <laughs> อย่าลืมแวะเด้อ อย่าลืมแวะเด้อ ปั้นสดลูกชิ้นหมูนายดำ ย่างเข้ามาจากทางวัดท่าโคกประมาณ 100 เมตร อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ตรงข้ามกับร้านกระเป๋า หาง่ายๆ พี่น้อง เห็นป้ายว่าปั้นสดลูกชิ้นหมูนายดำ มันสิมีเครื่องปั้นอยู่ข้างหน้าเลยนี่นะ นี่นะ เครื่องปั้นอยู่ข้างหน้าเลย ปั้นสดๆ อยู่นี่ครับผม แล้วก็ต้มอยู่นี่ แล้วก็ปิ้งอยู่นี่ เสียบอยู่นี่ แซ่บแซ่บ อยู่งาน 114 ปีเมืองเชียงคาน มีลูกให้บอกหลาน <laughs> ท่านบ่กินอย่าฟ้าวเป็นหยังเสีย ท่านบ่กินอย่าฟ้าวตายเสีย <laughs> ปั้นสดลูกชิ้นหมูนายดำพี่น้อง ย่างเข้ามาจากทางท่าโคกนะ ประตูทางท่าโคก ย่างเข้ามาน้อยเดียวประมาณ 100 เมตรพี่น้อง แล้วสิอยู่ทางขวามือเด้อ อยู่ทางขวามือเลยนะ ปั้นสดๆ ไม้ละ 10 บาท โอ้ย ลูกค้าเองเต็งพุ้นนะ ลูกค้าหลายกระดอกกระเดีย ขายดิบขายดี แซ่บแซ่บ ค่อยนำมาแต่งานดอกฝ้ายพุ้นนะ ถ้าบ่แซ่บเขาบ่กล้านำมาไกลปานนี้ดอก ตอนงานดอกฝ้ายเขาก็ไปอย่างหนึ่งแม่นบ่ มาเชียงคานเขาก็นำมาอีก <laughs> มีลูกให้บอกหลาน ไม้ละ 10 บาทพี่น้อง